วันนี้เรามาอยู่กันที่ Mazda สาม Derby Paradise นะครับ ซึ่งทาง Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด ได้จัดกิจกรรมพิสูจน์สมรรถนะรถ Mazda สาม ใหม่ เส้นทางที่เราจะไปก็คือจากกรุงเทพนะครับไปที่เขาใหญ่ เราคำนึงถึงการที่เราจะทดสอบในเรื่องเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีของเราคือ SKYACTIV-VEHICLE Dynamics นะครับ
บทพิสูจน์ที่เหนือจินตนาการกับ Mazda สาม ใหม่ ที่ตอบสนองความสนุกเร้าใจในการขับขี่มากขึ้น ด้วยเทคโนโลยี SKYACTIV Vehicle Dynamics อีกขั้นของเทคโนโลยี SKYACTIV ที่ประสานการทำงานของรถทั้งคัน กับระบบ G-Vectoring Control ระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะ ให้คุณเข้าโค้งได้เต็มที่ดังใจ และรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับรถ
G Vectoring Control เป็นระบบที่ช่วยให้เข้าโค้งได้เนียนเกาะถนนแล้วก็มีแรงเหวี่ยงน้อย
ทำให้เราสามารถที่จะขับรถในโค้ง แล้วก็ขับขี่ได้สบายขึ้น
ใหม่ Mazda Radar Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมปรับระยะห่างที่ปลอดภัยจากรถคันหน้า เพื่อความมั่นใจปลอดภัยในทุกการเดินทาง
ระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี นะครับหรือ Mazda นะครับ Radar Cruise Control นะครับเข้ามาช่วยเติมเต็มในระบบของการขับขี่นะครับให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือช่วยลดนะครับภาระให้กับผู้ขับขี่ลงนะครับในการขับขี่ระยะไกลนะครับ
ต้องบอกว่าณวันนี้ณขณะนี้ถือว่า เป็นเทคโนโลยีทั้งความสะดวกสบายทั้งความปลอดภัยใหม่ล่าสุดที่มีเหนือกว่ารถในคลาสเดียวกันในตลาดประเทศไทยปัจจุบันครับ
ครับวันนี้นะครับท่านสื่อมวลชนนะครับนักทดสอบผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายรถยนต์ทั้งหมดก็ได้มาทดสอบ Mazda สามใหม่นะครับกับเทคโนโลยีการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบนะครับเรียนเชิญไปสัมผัสกับรถ Mazda สามใหม่พร้อมกับทดสอบเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Mazda สามใหม่ได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของความเร้าใจ ในยนตกรรม Mazda สาม ใหม่ กับเทคโนโลยีสุดล้ำ ที่รอให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองวันนี้
Mazda.